ดีครับ วันนี้มากิจกรรมใช้เพชรนะครับ พอดีช่วงนี้มีการใช้เพชรมาพอดี นี่นะครับ ให้เราใช้เพชร ครบ หนึ่งพัน เพชรเราจะมีสิทธิ์มาลุ้นของในนี้ อันนี้ผมได้ใช้ไปแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน เพชร อันนี้มีสุ่มได้สิบสามครั้งนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้มาสุ่มแล้ว อันนี้ได้ใช้เพชรใหม่แล้วมาสุ่มใหม่ดูว่าจะได้อะไร มาเริ่มกันเลยดีกว่า อันแรกผ่านไป ขอบุ๊ก ขอบุ๊ก ขอซื้อบุ๊กเล่มหนึ่งนี่พอเลย <laughs> สุ่มกันไปยาวๆครับ ใช้เพชรมาสุ่มในนี้ฟรี สองครั้ง แต่สามอาวุธ โอ้ เยี่ยมเลย เอ็ม วี สามมา โอเค สิบสามครั้งได้อะไรเนี่ย ได้ซื้อบุ๊กมา บี สอง เจาะซื้อบุ๊ก โอ้โห อย่างไรก็ได้สเตจสามมาก้อนหนึ่งก็ยังได้ครับ อ่า แล้วก็ส่งไป ส่งไป หลังจากนี้เราก็กดเลือกตัวละครแล้ว แล้วก็ส่งไอเทมไปที่ตัวละครเราเลย ขอส่งไอเทมแป๊บหนึ่งนะครับ หิน วี สอง นี่ได้มาเยอะจังเลย น่าจะให้เป็น วี สาม ซะเลยนะเนี่ย อ๋อ ไม่ได้เลือกตัวละครนี่หว่า เทนจะส่งไปแล้ว ไม่ได้มุกฟ้าซะเล่มเหมือนใครเขาเลย โอเคครับ โอ้โห ได้มาเพียบ เนี่ย ทีนี้เราก็เข้ามาดูในเกมนะ มันจะเด้งเข้ามาในช่อง กล่องนี้ครับ เรามากดรับได้เลย รับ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 มาได้เลยครับ นี่นี่นี่โอเคของมาแล้ว โอเค นั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ